สวัสดีความเศร้า Bonjour Tristesse เรื่องที่ สิบเอ็ดทับสอง พลังแฝง ชีวิตนี้อยู่อย่างมีเป้าหมาย ด้วยความสำนึกติดตัวตลอดว่าเกิดมาทำไม แล้วต้องการอะไรในชีวิตนี้อย่างชัดเจน สหายเอ๋ย โรงเจแห่งนี้อยู่ในใจกลางชุมชนบ่อนไก่ มีเป้าหมายชัดเจนด้วยจิตสำนึกมาตลอดว่าจำต้องรักษาและต้องให้ความเคารพต่อกฎหมายสังคม อีกทั้งกฎธรรมชาติแห่งการอยู่รอดร่วมกัน เพื่อความสันติสุขจึงอยู่อย่างทรหดและอดทน โรงเจนี้จะไม่กระทำสิ่งใด หรือสร้างความขัดแย้งอันจะก่อปัญหา ก่อความชิงชัง เพราะเป็นบาปติดตัวด้วยวจีกรรม หาข้อยุติยากมาก ไม่ควรให้เกิดขึ้นเลยในสังคมแห่งท้องทะเลทุกข์ของการเวียนเกิดและเวียนตายมิรู้สิ้นสุดในอดีตนั้น ริมกำแพงโรงเจปลูกต้นไผ่ไว้ เป็นทิวยาวตลอดแนวกำแพง ลำต้นสวยเสน่ห์ เป็นที่เชิดหน้าชูตาต่อสถานที่นี้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวิหารเป็นอย่างยิ่ง ต่อมามีการร้องเรียนว่าใบไผ่หล่นลงทำให้พื้นผิวถนนและผู้คนเดือดร้อน ด้วยความเสียดาย โรงเจจึงต้องตัดสินใจให้คนมาตัดโค่นต้นไผ่จนราบเรียบหมด เสียดาย จากนั้นต้องหาวิธีแก้ปัญหาอีกครั้ง คือริมรั้วสง่างามนี้ที่ปลูกต้นวาสนามาแทนที่นั้น ได้กลายเป็นที่ทิ้งขยะส่งกลิ่นเหม็น กลิ่นจากบางคนต้องการสะดวกตอนกลางคืนนั้น ได้ถ่ายปัสสาวะปลดปล่อยของเสียส่งกลิ่นเหม็น และของเป็นก้อน เป็นที่น่าอนาจใจนัก สารพัดปัญหาเกิดจากจิตมนุษย์ทั้งสิ้นทั้งปวง เป็นเรื่องปกติของสังคมมายา ต้องยอมจำนนเพื่อการรอการปรับดุลสังคมให้อยู่ด้วยจิตสำนึกบ้างเมื่อปัญหาเกิดแล้ว สติต้องมาก่อนแน่นอน จากนั้นสติจะมาสะกิดใจเราให้รู้สึกตัว หรือมากระตุกจิตเราให้เกิดความสำนึกให้ได้ จากการรำลึกถึงวลีเด็ดของจีนปราชญ์ขงจื้อ ผู้นำด้านคุณธรรมจริยธรรมที่มีอิทธิพลต่อชาวจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีกล่าวไว้ว่าเมื่อไม่ปรารถนาจะให้ใครมากระทำสิ่งใดกับเราแล้ว ก็จงอย่ากระทำสิ่งนั้นๆให้กับใครเขาเลย วลีนี้เปรียบดั่งมนต์ มหามนต์ ที่ทางโรงเจยืนหยัดอยู่ได้ ภายใต้อิทธิพลของกฎธรรมชาติ กฎแห่งฟ้าและดิน สิ่งสำคัญที่ตามนุษย์อาจจะมองข้ามไปอย่างน่าเสียดายนั้น คือพลังแห่งกระแสคลื่น ในบรรยากาศห่อหุ้มมนุษย์เราจะมีพลังแฝงอยู่ คอยเวลาการปรับดุลเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม พลังแฝงนั้นจะมาจัดการปรับดุล และแปรเปลี่ยนบรรยากาศของอิทธิพลประจุลบมาปรับสมดุลของสังคมแน่นอน ด้วยกาลเวลาที่ลงตัว กฎนี้ไม่เคยพลาด เพียงแต่มนุษย์เรานั้นไม่ค่อยจะให้ความสนใจนั่นเองอมิตรพุทธ ส.ธโนฆาภรณ์ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา หกนาฬิกาสามสิบสี่นาที